สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับเตยพาแซ่บมื้อนี้สิพามากินชาบูน้ำดำด้วยจ้ามันเป็นกระปุก <laughs> เอียงกันนะ <laughs> มันเป็นกระปุกเล็กด้วยจ้าพี่น้องอันนี้ซื้อในเซเว่นกระปุกละสามสิบห้าบาทแล้วเราจะมาซิมเบิ่งได้จ้ามันสิคือ อันกระปุกละสามร้อยกว่าบาทบ่เด้อจ้าเดี๋ยวจะมาทำให้เบิ่งกันเลยเด้อจ้าว่าเฮ็ดแบบใดมีวิธีทำบอกพร้อมเด้อ แกะฟาวกันสั่นนะแปลก แกะออกมาก็สิเจอน้ำดำจ้ะพี่น้องน้ำดำแล้วก็จะเจอซ้อนกับส้อมที่เขาให้มันเอง แล้วก็เอานี่ออกมาเลย ไปจ้ะเด้อ แป๊บนึง นี่จ้าอันนี้คือ เส้นกับเครื่องที่เขาให้มาแล้วก็จะเป็น นี่แนวทำความร้อนแล้วจ้ะวิธีแรกเด้อจ้ะ เอานี่ออกมาแล้วต่อไปเอาแนวทำความร้อนใส่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะแนวทำความร้อนเราก็เอาใส่เลย ต่อไปเอาน้ำใส่ อู้ยขมเบิด เอาน้ำใส่เด้อจ้ะพี่น้องเอาให้ฮอดเส้นนี้เห็นบ่ที่เขาขีดไว้ให้นี่นี่ น้ำเราก็เตรียมมาแล้วเด้อจ้ะที่เรียบร้อยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียปิวทิมเบิดเลยบัดนี้เด้อเอาน้ำใส่เด้อจ้ะพี่น้องนี่น้ำใส่ถ้วย เอาน้ำใส่ โอเค เอาน้ำใส่แล้วก็แกะถุงบักหมี่ แกะถุงแกะบะหมี่ พี่น้อง ปิดฝาพี่น้องปิดฝาอุ้ยอุ้ยมันคือเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้เนาะ ปิดปิดฝา ปิดจั่งใดล่ะบัดนี้ คือปิดบ่ลง <laughs> ตาย ตายตายวันนี้ล่ะ โอเคพี่น้องปิดฝาแล้วเรียบร้อย อุ้ยฟดบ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 ดอยู่ นี่ ทำไงเลย มันหันหลังตัวนี้ <laughs> พี่น้องเฮ็ดครั้งแรกเด้นี่ ครั้งแรกเลยเด้นี่บ่เคยกินคือกัน บ่เคยกินในเซเว่นนะ จะมาชิมว่าว่ารสชาติคือกันบ่ รอ ห้าถึงสิบนาทีเดี๋ยวจะมาเบิ่งเวลาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้เป็นบ่ายสาม ห้าสิบหกเด้อจ้ะพี่น้อง สิบนาทีก็จะเป็น สี่โมง สี่โมงแลงเดี๋ยวเราจะมาเปิดเด้อจ้ะพี่น้องแล้วมาเจอกันตอนสี่โมงเลยจ้า แล้วมาเจอกันตอนครบ โอเคจ้าตอนนี้เราก็มา อันนี้ก็ สี่โมงแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเลย ตอนวิธีที่เอามาม่าใส่น่ะจ้ะเตยเฮ็ดผิดเด้อจ้ะพี่น้องเอาออกเกือบบ่ทัน จะมันปึกคักซะ นี่เราบ่เคยกินเลยเนาะพี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวมาแกะเลยจ้ะ อู้ร้อน ต่อไปจ้าเอาฝาออกเลย อู้ นี่จ้ะแกะ ช้อนที่เขาให้มา กับส้อม โอเคเส้นได้แล้ว มันก็สิกินแบบร้อนๆไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งโอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนเอออู้ บ่หนาเลยฮ้อนจริง เดี๋ยวนี่เส้นก็ได้แล้วจ้ะ อู้อู้อู้ บักฮ้อนนึงพี่น้องอู้ต่อไปเอาน้ำดำใส่พี่น้องน้ำดำน้ำดำ นี่จ้าน้ำดำ แกะใส่เลย แกะน้ำดำใส่เลยจ้า ก็บ่รู้คือกันว่าน้ำดำเขาให้ใส่ตอนนั้นน่ะหรือเปล่าหรือว่าให้ใส่ตอนนี้ อันนี้เราก็สิใส่ตอนนี้เลย ตอนที่มันสุกแล้ว จะคน ชาบูน้ำดำ ชาบูน้ำดำเด้อจ้ะพี่น้องโอ้ยหน้าคือดำแท้ดำคือจั่งชาบูเลย <laughs> โอเคจ้า เดี๋ยวจะมาชิมกันเลยนะคะ โอเค มาจ้ะ อู้น้ำคือขิวแท้ หวานหวานพี่น้อง หวานคักอีหลี สูดน้ำ อืม โอ้ ดาริน ฮ้อน ไปดอกมา มาจ้าพี่น้องจ้า มากินนำกันจ้า อืม เบิ่งควันจ้ะเบิ่งควันเห็นบ่ อืมฮ้อน ฮ้อนคักจ้า มาสูดสูดสูดเลยเดี๋ยวจะสูดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เขาต้องกินแบบคนญี่ปุ่น เวลากินอิหยังจั่งซี้เขาจะสูดแรงแรงเด้อจ้ะพี่น้องว่า มันเป็น เอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่นเวลาอิหยังแซ่บแซ่บเขาสิสูดแรงแรงเลยเพื่อเฮ็ดให้ คนเฮ็ดประทับใจว่า เออ ที่เรากินมันแซ่บเด้ เขาก็สิสูดแข่งกันเด้อพี่น้อง อันอิหยังร้อนร้อนนี่เขาสิว่าบ่ร้อน หือ อาจารย์มาสูด เออ อืม สูตรจนนั้นนั่น ฮ้อนครับ ถือคำต่อไป อืม มันมี มันมีจักรสบ่นี่จ้ะ เพราะว่าอั่นบ่ได้ไปเลือกเอง เฮ้ย ลิ้น ดาลิ้นอีกแล้ว ฮ้อนรุนแรงคือหยังนี่ อืม อุ๊ย ลิ้นชาเลยพี่น้อง อุ๊ย ลิ้นชาเลย อื้อ เฮ็ดจั่งใดดีบัดนี้ ลิ้นชาเลยบัดนี้ บ่เป็นหยังจ้ะ เรากินต่อ มักญ้องหลายเป็นจั่งใดบัดนี้ อันนี้ก็ฟดปุบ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 อยู่ เป็นจั่งใดพี่น้องมันฟดตลอดเลยอันนี้ อืม จะเบิดแล้วเด้อจ้ะ เพราะมันได้น้อย จะเบิดแล้ว มันบ่คืออั่น หม้อใหญ่เด้อพี่น้อง หม้อใหญ่มันจะ มีหลายเครื่องกว่านี้ แต่อันนี้ หม้อน้อย เขาเลยมีน้อยแหล้วเนาะ ตามราคาเด้อจ้ะพี่น้อง ไผอยากชิมก็ไปซื้อมาชิมได้จ้ะ อยู่เซเว่นอีเลฟเว่น ไปกินหม้อใหญ่ก็สั่งเอาเด้อจ้ะใน Shopee เด้อจ้า โอเคจ้า เบิดแล้วจ้า เบิดแล้วจ้า เบิดแล้วอีหลี เหลือแต่น้ำเด้อจ้ะในนี้ โอ้ มันแนมบ่เห็น <laughs> มันปึก โอ้ยพี่น้อง นี่เบิ่งอันนี้ เอานี่เอาไว้ เบิ่งใบตองที่เราเอามาห่อจนสุก สำหรับมื้อนี้เตยพาแซ่บขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจเตยพาแซ่บแม่ชบาพาแซ่บมาเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย